ฮ่าฮ่ามีคนจำนวน 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตาม เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามให้ผมด้วย กดกระดิ่งเพื่อจะได้เม็ดแรกก่อนใครนะครับเจอกัน
เรากลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ MMO หรือว่าแนวหาของฟาร์มของนะครับฟาร์มเลเวลเลยประมาณเนี้ยคือตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าล็อบบี้ที่แบบว่าเข้ามาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหน้าให้เลือกคลาสนะครับว่าคุณจะเลือกอยู่คลาสไหนนั่นเอง ผมจะเลือกอยู่ class tank แล้วกัน class tank ผม ชื่อแทงนะฮะตัวนี้เป็นโซน quest นะครับเข้าไปสักหน่อยแล้วกัน โซน quest ก็จะเป็นมี quest มากมายนะครับ quest นู่น quest นี่ quest นั่น quest นั่นนะฮะ นี่ครับก็จะมาอ่านกันได้นะครับวิธีการเล่นแบบสบาฮึมนะฮะรู้จักสบาฮึมหรือเปล่ากด back เข้าไป ตอนนี้เป็นเซตนะครับ เซตที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเทพเลยนะฮะ ตอนนี้เป็นของแจกนะครับผมขอรับของแจกไปเลยละกันนะฮะไม่ขอเกรงใจเลยละกัน ของแจกผมก็ขอไม่ใส่เหมือนเดิมหรือว่าใส่ดีไม่ใส่ดีกว่า นี่เราใช้กระดาษนะครับเพราะว่าผมเป็นแทงตอนนี้เป็นกล่องบริจาคนะครับมีใครบริจาคอะไรบ้างอุ้ย อุ้ย บริจาคนั้นใช่ไหมก็ขอเลยละกันนะครับ ขอเลยละกันนะครับ ของบริจาคโคตรเทพอ่ะ เนี่ยคุณรู้จักดาบนี้ปะ ดาบนี้โคตรเทพอ่ะแล้วก็หมอเนี้ยโคตรเทพอ่ะ โคตรเทพเลยนะเว้ยดูดิ โอ้โห ดูดาบข้าสิมันช่างสบะหึ่มเหลือเกินดูดิดูดาบข้าสิ สบะหึ่มมากเลยอะเนาะ แล้วใครมันอะไรวะเนี่ย ตีคืนแม่งตีคืนแม่ง ใครแม่งอันนี้วะเนี่ย ไปแล้วจ้านี่คือโซน PVP นะครับ PVP rank นะฮะแล้วตรงนี้คือ Market Zone นะครับผม ขอใส่ชุดเกราะแบบเทพๆแล้วกันนะ เขาจะได้แบบเกรงกลัวต่อข้าเพราะข้ามีชุดเกราะที่บนะ เอาชุดนี้ดีกว่าดูเท่กว่า ตอนนี้เป็นวาร์ปเพื่อไป จัดเวทีประมูลนะฮะขอไม่ไปแล้วกันเพราะมันไม่มีประมูลนะครับตอนนี้ ถ้ามีประมูลก็ไปตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะมีโซนแบบว่า โซนฟาร์มด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มแล้วกันทีหลังอันนี้มันคือโซนถังขยะนะฮะ ของบริจาค อันนี้เอ้ยอันนี้มีคนบริจาคเทพเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ดูหน้าดูหน้านี่มี skill ติดตัวนะครับ นี่เป็นไงระเบิดเลยทีเดียวเชียว นี่เป็น ที่ฟาร์มนะแล้วก็มีโซนอีเวนต์ด้วย event zone ตอนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมจะไป ที่Dragon Zone แล้วกันเป็นโซนที่ เอาไว้ฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะไปเวล 35แล้วกัน ไปไม่ได้อีกอะ มาเปี้ยง กระซวกเข้าไปหนึ่งทีกระซวกเข้าไปอีกหนึ่งทีกระซวกเข้าไปอีกหนึ่งที แล้วมันก็ไม่โหดมากเท่าไหร่นะดาบ ที่ผมใช้อยู่มันก็ไม่โหดเท่าไหร่นะ ก็สู้เข้าไป คือตีมันจะติด skill เลยครับ ตีแล้วมันจะระเบิดด้วยไง เนี่ยตุ้มอ่ะ มี skill อ่ะตุ้ม นี่ครับฟาร์มไปเลยนะฮะ ฟาร์มไปเลย ตอนนี้ผมเวล1แล้วนะฮะ ใครขยันฟาร์มก็ฟาร์มไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนด่านต่อไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ฟาร์มไปเลยนะฮะ ฟาร์มไปเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่นนะฮะ ฟาร์มเลยนะฮะ ดาบพิฆาต ตายหาไปซะพวกโง่ โง่ทั้งหลายตายหาไปซะ นี่เจอกระสุนกงจักรเข้าไป คือเหมือนว่าผมนี่โหดมากเลยนะครับ เอาของบริจาคมาเล่นนะฮะ คือแบบถ้าอยากได้ของดีๆนะทุกคนทำ quest แล้วก็ ฟาร์มแบบไปเรื่อยๆ เวลมันก็จะโหดเรื่อยๆนะฮะ จึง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  จึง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  ลงพาไปโซนอื่นดีกว่านะครับ นี่กลับมาแล้วนะฮะ แล้วเราก็เข้าตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปโซนอื่นบ้าง เดี๋ยวฟาร์มอย่างเดียวมันก็จะเบื่อไปอะนะ เดี๋ยวผมก็จะพาไปโซน walk zone แล้วกันนะครับ มันเป็นโซนที่สามารถ เอาไว้เดินเล่นได้นั่นเองนะฮะ แต่ได้บอกว่า ตัดไม่ได้นะครับ มันเป็นโซนที่เอาไว้เดินเล่นแบบว่าสบายใจเฉิบอะนะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวบอกนะตัดได้อะ ครึ่ง อ๋อ นี่ไงตัดแล้วมันก็จะนี่ไงเกิดที่เลย เนี่ยเห็นป่ะ ตัดแล้วมันก็จะเกิดเลยนะครับ แล้วเอาไม้ไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปโซนอื่นแล้วกันนะครับ เป็นไงเสียงผมหล่อไหมล่ะ เสียงผมไม่หล่อหรอกนะ อันนี้คือการขุดหินนะครับ แล้วจะขุดทำไมผมไม่อยากจะขุดเลย ก็สามารถฟาร์มหินไปขุดไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะ นี่เราไม่ได้ขุดอยู่แล้วก็ขุดไปเลยนะครับ นี่เราก็จะได้ของ ได้เสียที่ไหนล่ะ เราไม่ได้หาเหวเลยอ่ะ เรากลับดีกว่า นี่ผมไอ้ดาบนี้ดาบเทพนะฮะ ดาบเทพนะฮะ แล้วผมได้มาจากตอนไหนวะ หรือว่าตอนที่ผมแบบรับของบริจาคว่าดาบเทพเลยเนี่ย ดาบสีแดงคุณจำได้ป่ะที่มันอยู่หน้าล็อบบี้อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวพาไปดูกัน ใช่ป่าวะ เนี่ยโอ้ยไม่ใช่อ่ะ แค่มันสีแดงเหมือนกันนะครับ สปาก็สวยงามมากเลยนะครับ ก็ใครที่อยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ description นะครับ ใครที่อยากเข้ามาเล่น เข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอโทษด้วยที่ทำคลิปสั้นนะฮะ แต่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่า คลิปยาวเดี๋ยวคุณก็เบื่อนะครับบ๊ายบายครับ